คนรูฟินาเล่ตอนที่สองคนรูนกเขาไม่คูรัก คนรูส่วนใหญ่มีฐานะดีก็เพราะว่าใต้ดินนั้นมีเพชรทองมากมายใครอยากได้ก็ไปขุดหาเอาแม้น่าอิจฉาจุงเบย
จ้าเอ๋สวัสดีครับ
ว้าย
เฮ้อเออนี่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 สมรักไงจำไม่ได้เลย
สมรักสมรักที่ไหนกันนะอย่ามามั่วนะ
ก็เราเคยเจอกันแล้วไงโถขี้ลืมชะมัดเลย
อ้าวเหรอสีขอโทษคือสีเป็นโรคขี้ลืมอ่ะ <laughs> อะ เอ้ยอ้ายใครมาจับก้นฉัน
แหม่ก็นิ่มนิ่ม
นี่ลุงบังอาจมาตัดหน้าฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
ฮะว่าไงนะ
อ๋อเปล่าจ้าเขาแค่บอกว่ามาทำต่อหน้าได้ยังไง <laughs> แค่นั้นนะ
ไปก่อนนะจ๊ะแม่หนู
โอ้ย หน่อยแน่คนลามกอย่าให้แม่เจออีกนะ
โธ่ลุงบ้าทำอะไรไม่เกรงใจกันบ้างเลยตั้งสองทีเนี่ยอิจฉาอุ้ย โยโฮ
พอกันเลยทั้งหนุ่มทั้งแก่อย่าให้แม่เจออีกนะ
<laughs> สนุกจริงเว้ย <laughs> จ้า แต่แต่แต่ข้าก็หลอกตัวเองได้แค่นี้แหละนกเขาคู่รักของข้ามันไม่ขันซะแล้ว
อยากปึงปังแต่ปิ๊บดังไหมล่ะลุง
โอ้ถ้าได้อย่างนั้นก็แหลมเลยดิจ้าเสียงใครวะ
เอาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี่ไปกินลุงแค่เม็ดเดียวก็เห็นผลแข็งอึดทนนาน
อ๋อ
ลองกินดูเลยลุงแล้วจะรู้ว่ามันดียังไง
อ๋อ ได้ถ้าของมันดีจริงไม่เท่าไรข้าเหมาหมดอ่ะ อ้าว
หยุด เต็มหน้าเลย
โอ้ยเพ่นก่อนดีกว่าเรา
อะไรวะเจ้าหนุ่มอยู่ดีๆมาตะโกนถ้าติดคอตายไปจะว่ายังไงอ่ะ
ขอโทษทีครับลุงความสุขเทียมๆแบบนี้อันตรายนะครับลุง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพวกนี้ส่วนใหญ่ลักลอบใส่ยารักษาอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศที่ชื่อซิลเดนาฟิลลงไปนะ
อ้าวถ้าเป็นยาก็ดีอะเด้
ใครบอกแล้วซิลเดนาฟิลเป็นยาควบคุมพิเศษที่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ไม่งั้นอาจเกิดผลข้างเคียงเช่นความเจ็บปวดจากอวัยวะเพศไม่คลายตัว
อ๋อ อ๋อ
หัวใจเต้นผิดจังหวะและอาจเสียชีวิตฉับพลันเพราะหัวใจทำงานผิดปกติแทนที่ลุงจะขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดอาจจะต้องสีม่องเท่งนะลุงเข้าใจปะ
อ๋อ มันถึงตายเลยเหรอเนี่ยโอ้ยน่าน่ากลัว
เมื่อคนรูเข้าใจถึงอันตรายของผลิตภัณฑ์ที่อวดอ้างเกินจริงก็จะเกิดไม่โทและเปลี่ยนจากคนรูให้กลายเป็นคนรู้และสามารถขึ้นไปใช้ชีวิตบนโลกได้
ขึ้นไปแล้วอย่าทำลามกอีกนะลุงโดนจับติดคุกไม่รู้ด้วยนะ
ฟินจงบาย โอ้ยโลกข้างบนเนี่ยมันดีจริงๆเว้ย <laughs> ขอบใจมากนะเจ้าสมรัก
ติดตามคนรูฟินาเล่ได้ใหม่ในตอนหน้านะครับ